แต่มันเป็นเป็น เป็นความภูมิใจจริงๆเลยนะสามอัลบั้มเนี่ย
ออกมาได้ยังไงคลอด
เราเรา
คลอดออกมาได้ยังไงนะ
เรา เรา
ทันเวลา
เราสร้างสรรค์ งานในช่วงเวลาที่ชีวิตเราประสบปัญหาด้วยไม่ว่าจะเป็น
อืม
เรื่องปัญหาครอบครัว ปัญหาเครื่องไม้เครื่องมือ ปัญหาอะไรต่างๆก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยแรงศรัทธา นะครับถ้าท่านได้มาร่วมกิจกรรมนี้นะครับท่านก็จะ ท่านก็จะเข้าใจพวกเราเองว่า ทำไมพวกเราต้องมานั่งทำ มานั่งมานั่งขายซีดีขายอะไรเงินก็ไม่ได้เข้ากระเป๋าตัวเองสักบาทนะครับก็ให้สังคมทั้งหมดนะครับ ก็ นี่แหละนะครับมันเป็น มันอย่าถือว่าซื้อไป ช่วยซื้อเลยคำว่าช่วยซื้อเนี่ยมันมันดูแบบว่าเหมือนอนาถาไปช่วยเด็กๆดีกว่านะครับช่วยเด็กๆเพราะว่าพวกเราไม่ได้ถ้าช่วยซื้อพวกเราก็ไม่ใช่เพราะว่าพวกเราไม่ได้เอาเงินไปไปใช้ในการส่วนตัวไม่ได้เอาไปเอาไปซื้อหวยกินเหล้าพวกเราเอามาให้เด็กๆทั้งหมดนะครับยังไงก็
ครับ ครับ
ฝากชงฝากแชร์ด้วยนะครับแชร์ทั่วโลกด้วยนะครับ ให้ อ่าอัลบั้มนี้สามอัลบั้มนี้ มันเป็นสัญลักษณ์ของการแบ่งปัน ถ้าหากว่าโชคดี ขายขายได้หมดที่ที่ปั๊มมา สามพัน แผ่นเนี่ยพวกเราก็คงมีทุนมีอะไรให้เด็กๆเยอะขึ้น เป็นอะไรที่แบบ ไปได้กว้างไกลขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่า ถึง โลกเราจะพัฒนาไปได้ไกลขนาดไหนมันก็ยังมี โรงเรียนที่ยังขาดแคลน ยังมีเด็กที่มีความลำบากอยู่เยอะแยะมากมายในประเทศไทยเรานี้นะครับถ้าท่านไปสัมผัสเราจะรู้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่า เห็นสองเห็นหัวใจพวกเราว่าทำไมพวกเราถึงทำฝากไว้ด้วยนะครับผม